สื่อในเบลเยียมรายงานว่า อาร์เน่ สล็อต ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอนุมัติแผนการซื้อโยอัน บากาโยโก้ปีกดาวรุ่งของ พี เอส วี ไอโฮเฟนมาเสริมทัพ บากาโยโก้ทำผลงานโดดเด่นพา พี เอส วี คว้าแชมป์เอเรดิวิซีเมื่อซีซั่นก่อน โดยเขายิงไป สิบสอง ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จาก สามสิบสอง เกมในลีก รายงานอ้างว่าแข้งทีมชาติเบลเยียมเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของหงแดงซัมเมอร์นี้ และสล็อตได้ให้ไฟเขียวในการเดินหน้าล่าลายเซ็นแล้ว ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกมองว่าจะเป็นทายาทของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในระยะยาว กระนั้นบรุสเซียดอร์ทมุนด์และแอร์เบไลซิกก็อยากได้เขาเช่นกัน ทั้งนี้บากาโยโก้เคยเกือบย้ายมาพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว หลังได้รับการติดต่อจากเบอร์ลี่และเบรนฟอร์ดแต่สุดท้ายเขาเลือกเล่นในแดนกังหันต่อไป แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ